จ้าของป้า มันไม่จ้า ตามสบายเลยค่ะป้าตาลเพชรจ๋าขอบคุณมากค่ะ Thank you so much thank you around the world นะคะ Thank you for watching my channel <laughs> ก็ today give you see and my home in Thailand นะจ๊ะ ก็บ้านหลังนี้พี่พิมพ์บอกได้เลยว่าเป็นบ้านที่ภูมิใจมากๆ ปลูกมา ห้าหก ปีถึงได้เสร็จสำเร็จขนาดนี้นะคะ ปกติ อ่ามันจะเป็นแบบว่าบ้านที่สร้างขึ้น ค่อยๆทำค่อยๆไปแล้วแต่กำลังเงินเรานี่แหละค่ะ ก็เป็นบ้าน อันนี้ป้ายนี้ไปซื้อมาจากนู่นนะคะ ตอนไปแพร่ <laughs> บ้านนี้ดีอยู่แล้วมั่งมีสีสุขนะจ๊ะนี่มีปลาเงินปลาเงินนะคะปลาเงินปลาทองนั่นแหละจ้ะโอ้องครักษ์นะคะ องครักษ์ของเรา <laughs> เมื่อก่อนนางดุพี่มากเลย เข้าใกล้นี่นางขู่ฟอดฟอดเดี๋ยวนี้แง้วแง้วแง้วครับ นอนเลยลูกนอนเลยนอนครับ นอนครับ แม่ไม่กวนละ ต่อต่อไปตากผ้ามาค่ะ เอา <laughs> ตามสบายค่ะ ก็นี่แหละค่ะก็ชอบต้นไม้ ต้นไม้ต้นไร่ดอกไม้ดอกไร่เดี๋ยว อ่า พี่พิมพ์ ได้ยินเสียงตัดหญ้าไหม ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าไหมจ๊ะ ถ้าดังพี่พิมพ์จะได้เข้าเข้าหลังบ้าน เข้าในบ้าน นี่ บ้านเราก็ตัดหญ้ากันเองจ้า พี่พิมพ์เอาเอาหญ้ามาเลเซียมาปลูกตรงนี้เพื่อให้สวยงาม ไม่งั้นมันเป็นขี้ดินขี้เลนค่ะ พี่พิมพ์ก็เลยเอามาปลูก คุณพรทำเสียงกระเสาหรือยังคะวันนี้อันแน่มีเสียงกระเสาด้วยนะ <laughs> นี่ค่ะก็ดอกไม้ก็งามงามดูดอกโป๊ยเซียน ดอก ดอกใหญ่ใหญ่ ดอกใหญ่มากค่ะ อันนี้ลงดินนะคะ เมื่อก่อนนี้พี่พิมพ์ตั้งใส่กระถางไว้ นี่มาชมดอกนี้ อันนี้มีมีรังนกอยู่ข้างบนค่ะ พี่พิมพ์ไม่กล้า มาเช้าไปมัดไว้ตรงนี้ก็กลัวนกเขาจะตื่น แล้วกลัวแมวจะมากวนก็เลย ไม่ค่อยนั่นนี่ ดอก หอมมากๆเลยจ้าเนี่ย หอมเขาจะเป็นพวงอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หอมมากเนี่ยพี่พิมพ์ชอบชอบ ชอบตอนเขาหอมเวลาโชยมาหอมฉลุยเลย นี่ สวยงามสวยงามค่ะ thank you so much thank you around อุ้ย around the world นะคะ ก็ดอกนี้เป็นดอกอ่าเขาเรียกดอกอะไรนะ ดอกดอกเข็มเนาะ ดอกเข็ม สวยค่ะ แล้วก็เป็นพวงห้อย อันนี้พี่พิมพ์ให้เขาขึ้นบนหลังคา เพราะว่าหนึ่งขึ้นบนหลังคาเขาเขาจะอ่าทำให้หลังคาเย็นมาก ให้เขาขึ้นไปบนหลังคาเลยค่ะ สวยสวยสวยจริงๆนี่พี่พิมพ์ชอบมากหอมด้วย เอามาตั้งแต่ต้นเล็กๆ อันนี้เขาเรียกอะไรนะก๊อฟฮะ
เล็บมือนาง
อ๋อเล็บมือนางจ้ะต้นเล็บมือนาง นี่นี่อุ้ย นี่ค่ะ สวยมากตอนเอามายังไม่ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วนางก็งามงาม อันนี้ต้นเล็บมือนาง หอมมากอ่ะ พี่พิมพ์ชอบชอบ <laughs> เวลาเราดมแบบเวลาลมมานะคะโอ้โหเขาหอมมาก หอมยิ่งกว่าดอกเข็ม ถ้าเป็นดอกเข็มธรรมดามันจะไม่หอมเนาะอันนี้ก็เล็บมือนางนะคะนี่หอมจริงๆ แล้วก็เป็นระยะพี่พิมพ์ว่าจะเอามานี่ขึ้นบนหลังคาแล้วนะจ๊ะ ตอนนั้นยังก็ให้ลูกอุ้ยให้ลูกเขาพันไปเรื่อยๆๆนี่แหละค่ะ สวยงามสวยงามแล้วก็หอมด้วย แล้วก็เยอะมากเลื้อยไวนะคะ ก็พี่พิมพ์ว่าจะเอามาไว้อีกมุมหนึ่งตรงเนี้ย อีกสักต้นหนึ่งเดี๋ยวรอตลาดนัดก่อน <laughs> ตลาดนัดวันอังคารหน้าเนี่ยเขาจะมีต้นไม้แล้วก็พวกดอกไม้ต้นไม้ต้นผลไม้มาขาย เราก็จะไปเลือกมาไว้ตรงซุ้มเนี้ยอีกอันหนึ่งแล้วก็ให้เขาตีโค้งแบบนี้ละค่ะ ตีแบบเนี้ยจะสวยเหมือนซุ้มบ้านเลยเนี่ยพี่พิมพ์ชอบ เราสามารถดัดให้เขาเป็นซุ้มเป็นแนวได้ เป็นอะไรที่ชื่นชอบมากๆเลย ก็หอมค่ะหอมแล้วก็ร่มนะคะ เขาจะร่มมาก นี่